และแล้วก็มาถึง บอนสีที่สั่งเนาะ รอบนี้เราสั่งไปทั้งหมด หก ต้น อันนี้ก็คือรอบแรก ธาตุบางแก้ว เจ้าปอแก้ว แล้วก็พระธาตุพนม นี่ นี่คือการห่อของแพ็กเกจวงการบอนสี แล้วก็ในกล่องเขาก็มีกระดงกระดาษอะไรยัดมาเรียบร้อยแน่นหนา บอนสีมาแล้วจ้า ว้าว สวยจังเลย อันนี้ก็คือธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้ว เราซื้อมามันจะต้นละหกสิบเก้ากับเก้าสิบเก้าอ่ะ แต่เราจำไม่ได้แล้วว่าต้นไหนหกสิบเก้าแล้วก็ต้นไหนเก้าสิบเก้า แล้วก็อันนี้เจ้าปอแก้ว ส่วนต้นนี้ก็พระธาตุพนม สีสวยมาก สีสวยจริงๆ ดูสิ ว้าว กัดสีมาอย่างสวยเลย พระธาตุพนม ฮ่า ก็ในเมื่อกุหลาบมันทำท่าจะไม่รอดเนาะ มันก็ต้อง ต้องลองดูหาแบบวงการอื่น แต่ว่าบอนสีมันก็ยากอยู่นะ เราเองก็ไม่รู้ว่าพอเลี้ยงเองแล้วสีมันจะได้แบบนี้หรือเปล่า แกะเสร็จแล้ว มาดูเต็มๆเนาะ อันนี้ก็คือธาตุบางแก้ว สวยงาม กัดสีมาสวยมากเลย ธาตุบางแก้ว อันนี้เจ้าปอแก้ว มันก็คือเป็นใบกลมเนาะอันเนี้ย เจ้าปอแก้ว ว้าว เพราะจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่ชอบประเภทขาวเขียวเนาะ เราก็กลัวว่าพอซื้อมามันจะแบบลายมันจะซ้ำๆกัน ก็เลยต้องหาอะไรที่แบบแหวกๆออกบ้าง อันนี้ก็คือพระธาตุพนม แต่จริงๆเราจะชอบเป็นแนวเนี้ย ขาวเขียว แดง คราวนี้มันก็จะมีหลายแบบอะ มีเป็นแต้ม มีเป็นฮาร์ฟ นี่ก็ต้องเลือกทรงใบด้วย หลายๆแบบ แต่เราก็ยังไม่ค่อยรู้จักประเภทบอนสีอะไรมากหรอก แต่ว่าเคยหาดูคือมันแตกประเภทไปเยอะมาก แล้วก็มีแบบกาบอีก ใบกาบก็คือเนี่ยบอนเทพอักษราที่เราเห็นครั้งแรกเราก็ปิ๊งเลย เราก็เลยหาซื้อมาเนาะ อันนี้ก็เป็นแก๊งบอนสีชุดใหม่ เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มอีกสามนะคะ วันนี้เย็นวันอังคาร ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกหก กุหลาบบอกฉันชักจะหมั่นไส้แล้วนะ ฉันก็ยังไม่ได้สุขิตกับเดา ทำไม อ๋อ กลับเดาเหมือนกัน แต่ยังกลับไม่หมด ทยอยกลับ นี่เธอถึงขั้นต้องหาต้นไม้ใหม่มา มาไซโคกันเลยเหรอ มาบีบกันเลยเหรอ ทำไมทำอย่างนี้ ไม่ไว้หน้ากันเลยนะ อันนี้กระบะอันเนี้ยเป็นกระบะ กระบะทรายแมวของกือกือสมัยยังเป็นละอ่อนน้อย สมัยเป็นแมวเด็ก แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้ว เออ ก็เลยเอามาเป็นถาดรองน้ำเนาะ ใส่น้ำแล้วก็เอาบอนสีใส่ไว้ ดูท่างานนี้ตู้อบต้องมาแล้วแหละ เพื่อฟูมฟักให้เขาแข็งแรงเนาะ ดูแบบนี้มันก็มีความหวัง แต่เดี๋ยวถ้าเอาบอนสีต้นเก่าๆที่เราเคยมี พอเอามาวางปุ๊บ ดับฝันชอบกล ดูทะแม่งทะแม่ง แต่ไม่เป็นไร เอาแบบนี้ดูสวยงามดูดีมีความหวัง ส่วนต้นอื่นก็ประคองประคองกันไป ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะ โอเค เข้าที่ เปิดไฟส่องต้นไม้ให้เรียบร้อย แล้วเราก็เลยรื้อบอนสีสองกระถางเนาะที่ว่าเหมือนกับว่าอยู่ดีๆเขาก็นิ่งไป ก็คือสหัสเดชะ แล้วก็บอนเพชรเจ็ดสีอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเพชรเจ็ดสีหรือว่าเกาะเพชรเจ็ดสีเนาะ คือก่อนหน้านี้ที่จะสวยงามอลังอลังอยู่ดีๆก็แบบมันก็เหี่ยวเฉาแล้วก็นิ่งๆไปไม่ได้แตกยอดแตกหน่อ แต่ตอนที่เรารื้อเมื่อตะกี้เนี่ย ยอด เอ่อ ตัวหัวเขาก็ไม่ได้เน่าอะไรนะ เราก็เลยว่าอ่ะน่าจะพอมีหวังที่เขาน่าจะแตกใหม่ได้ เราก็เลยแยกเขามาอยู่ในกระถางเล็ก แล้วก็แช่ไว้ในกระบะอ่างน้ำเนี่ย ไม่ค่อยเห่อเลย คุณกุหลาบบอกหมั่นไส้ ดูซิจะไปได้สักกี่น้ำ คิคิ ที่ ตอนนี้ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ โตวันโตคืนงามเอางามเอาก็คือ เอ่อ ออมเพชรกลายพันธุ์เนาะ คือยังคงงามแล้วก็ไม่สลดไม่แห้งเหี่ยวไม่อะไรเลย โตวันโตคืน แล้วก็เศรษฐีน้ำเต้าทอง เลี้ยงง่าย ให้ดอกตลอดไม่ต้อง ดูแลแบบ อะไรมาก บอนสี ชุดที่สองมาถึงแล้ว วันนี้ก็เย็นวันพุธยี่สิบสี่พฤษภาคมหกหก ก็เป็นบอนสีที่สั่งมาใหม่ อีก สามต้น นี่ดูการ การห่อการแพ็กเกจนี่ เปิดให้ดูเลยว่าเขาห่อยังไง ทำยังไงมาให้เราบ้าง ปึ๊บ นี่ น่ารักนะ วงการพวกไม้ใบกับบอนสีเขาก็จะมีวิธีการ แพ็ควิธีการซีลกันมาแบบนี้ ก็รัดกุมดี ว้าว ว้าว สนุกตอนแกะเนี่ย ได้มาเพิ่มอีกสาม กลับมาถึงบ้านปุ๊บ ไม่เข้าบ้าน นั่งจุมปุ๊กอยู่หน้าบ้านนี่แหละ นี่ มาแล้ว อันนี้ก็คือ ลูกเจ้าวังบวกธาตุบางแก้ว ลูกเจ้าวังบวกธาตุบางแก้ว ส่วนอันนี้ หรือ อันนี้คือเจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดิ ส่วนต้นนี้ก็คือ ยอดมงกุฎ นะ เพราะว่าด้วยความที่เราชอบแบบเนี้ย ก็จะหาซื้อมาก็จะ สไตล์จะใกล้ๆกัน คล้ายๆกัน ก็ต้องหาอะไรที่ ฉีกออกมาหน่อย ฉันพูดแล้วเวิร์ก แล้วเวิร์กหาทำไปหมด แต่ไม่ได้ดีสักอย่าง <laughs> เข้าแก๊งไหน แม่งก็ไม่รอดสักแก๊ง หมายถึงเฉพาะของเรานะ เอ เอาเอา ก็สนุกดี เข้าที่ และวันนี้เราก็ถอยถาดมาใหม่ และถาดอันนี้แหละที่เป็นตัวที่ช่วยให้เราไม่เปียกฝน เพราะว่าเมื่อตะกี้ตอนนั่งวินมอเตอร์ไซค์มา ก็เอาถาดนี่แหละ ครอบหัวไว้ <laughs> กันกันฝนอย่างฮา อยู่ตรงนี้นะเด็กๆ โตวันโตคืนนะ แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนจะซื้อตัวครอบให้เป็นฝาอบเนาะ ตัวครอบ ส่วนตรงนู้นก็คือแก๊งที่มาเมื่อวาน อันนี้แก๊งที่มาวันนี้ ส่วนอันนี้ก็คือหน่อของสหัสเดชะ หัวหัวฝังหัวของสหัสเดชะเอาไว้กับดาวอีกหนึ่ง ตั้งใจเอาออกมาอยู่ข้างนอกเพื่อที่จะได้รับแดด ไงยืนตายซากล่ะ โอ้ย With Heart and Soul หลังจากที่ผ่านมรสุมอะไรกันมากันตั้งเยอะ สุดท้ายก็เด็กสมอเร่ซีแงแก่ไปแล้ว With Heart and Soul ของเรา วันนี้ก็เช้าวันเสาร์ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกหก กับดาวอีกหนึ่ง ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฝนมันก็ไม่ได้ตกอะไร รดน้ำก็รดปกติ ทำไมเป็นไดแบ็ก ทำไม กับดาวจ้า
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, But you're the spark to blame, and it's fire burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame, and it's fire burning holes inside my brain. Fire. Fire. I know some days with you.